วันนี้เรากำลังจะมาพูดสตรีกับบทบาททางด้านการเมือง มีหลายคนนะครับ ที่ถือว่าเป็นนักรบ ถ้าพูดถึงสงคราม 5 วัน ในปี 1975 ที่อิสราเอลโกลดาแมร์นั้นถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีขุนพลอย่างโมเชดายัน บุกรบ แล้วก็สั่งจัดการกับอาหรับ ที่รวมหัวกันกินโต๊ะอิสราเอลกลายเป็นว่าพื้นที่ของอิสราเอลนั้นใหญ่ขึ้นอีกเยอะเลยเพราะโกลดาแมร์ ถือว่าอันนั้นเป็นตัวอย่าง หรือแม้กระทั่งมาร์กาเร็ตแทชเชอร์ของอังกฤษ ในสงครามฟอกแลนด์ เห็นไหมครับ อังกฤษนั้นไปรบอีกซีกหนึ่งของโลก แล้วก็สามารถที่จะเอาชนะสงครามฟอกแลนด์ได้ การตัดสินใจความมุ่งมั่น ความเด็ดขาด ของการรบถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่เราต้องยอมรับนะครับว่าผู้หญิงนั้นมีความเป็นผู้นำแม้กระทั่งในสงคราม หรือแม้กระทั่งวันนี้ถ้าเรามาพูดกันถึงในเชิงของธุรกิจ เรากำลังเห็นนะครับว่าเศรษฐกิจของยุโรปนั้นกำลังย่ำแย่ แต่ปรากฏว่าเรามีแองเกลา มาร์เคิลซึ่งถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงของเยอรมัน มีความเด็ดขาด มีความนุ่มนวล มีความยืดหยุ่น แล้วก็ประคองยุโรป ไม่ให้ล่มสลาย จากปัญหาหนี้สินตอกย้ำถึงความมุ่งมั่นของเยอรมันที่จะเข้ามารับผิดชอบฟื้นฟูเศรษฐกิจของยุโรป หรือที่เกาหลีครับ วันนี้เขามีผู้นำหญิง ซึ่งถือว่าเป็นลูกของอดีตนายกรัฐมนตรีปักจุงฮี ซึ่งถ้าเกิดมาพูดกันถึง background แล้วก็ถือว่าเก่ง แต่ถ้ามาพูดถึงเธอแล้ว เธอมีความเฉียบคม มีความเข้มแข็ง ไม่อ่อนข้อให้กับเกาหลีเหนือเลย หรือแม้กระทั่งประเทศไทยนั้นวันนี้ทุกคนก็บอกว่าเรามีนายกรัฐมนตรีที่สวยที่สุด อายุน้อยที่สุด แล้วก็ดูจากในระยะเวลาแค่ปีกว่าๆนะครับ ทางนายกยิ่งลักษณ์นั้นก็มีการพัฒนาตัวเองไปอย่างเหลือเชื่อ เธอนั้นสามารถที่จะบริหารประเทศนี้ด้วยความอ่อนน้อม มุ่งมั่น ขยันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจ เฉพาะไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วนั้น มีการเติบโตของ GDP สูงถึง 18% นั่นก็คือเรื่องราวที่ถือว่าเหนือเกินคาด ฉะนั้นวันนี้บทบาทของสุภาพสตรีในรัฐสภาในวงการเมืองนั้นขยายตัวนะครับ แล้วเราวันหนึ่งวันใดก็อาจจะเห็นนะครับข้างบ้านเราไม่ว่าจะเป็นลาว ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม ซึ่งถือว่าเขามีนักการเมืองผู้หญิงนั้นในสัดส่วนค่อนข้างสูงประมาณ 20-25% เลย แนวคิดของเขานั้นเน้นความเสมอภาค แล้ววันนี้ เราจะไม่มาช่วยกันดูนะครับว่าเราจะส่งเสริมให้ผู้หญิงนั้นมีความสามารถแล้วทำงานได้มากกว่าที่จะเป็นได้อย่างไร การที่ประเทศเรานั้นมีประชากรแรงงานเพิ่มขึ้น โดยที่เราไม่ไปกดดันทางด้านเพศ ผมว่าอันนั้นเป็นความเสมอภาคที่ถูกต้องครับ นั่นก็คือเรื่องราวของอนาคตของโลก เราควรจะต้องยอมรับ คนเก่ง โดยที่เราไม่เน้นเรื่องเพศครับ